สีเขียว สีเขียว
บักขาตีไม่ได้พูดเลย
สีมันไม่เถียงเลยอ่ะ
เออไม่เถียงแหม
เออ
มันพูดอยู่คำเดียวว่าอ๋ออะไรนะ
ไม่
อะไรนะ ห้องล่างขวาเหรอ
ไม่ได้เป็นคนฆ่าไง
มันเทมึงก็ปฏิเสธสิวะ
เออ
แล้วบอกว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นก็โหวตกูหมดเลย
ใส่เขาเลยกู
เหมือนพี่อาร์มตามไม่รู้จะทำอะไร
เฮ้ยลืมกดเริ่ม
อะไรเขียวเกิน ปั่นเกิน
เออบักเขียวนี่แม่งมันยาจัด
คนละเขียว
ฆ่า นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้สัส อย่างนี้
เมื่อกี้ใครวะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงท้าทายอำนาจมืดมาก เมื่อกี้มีสีอะไรบ้างวะ
เชื่อพี่ไหม
เมื่อกี้
ที่แน่
สีอะไรบ้างวะ
ที่แน่ๆอยู่ใกล้กูมากอยู่ใกล้กูมาก
กูอยู่ขวากูเลยไม่ได้มอง
บักไก่
ไม้มันท
บักไก่
ำเอาบวชพี่ก็ได้แต่ถ้าเกิดพี่ไม่ใช่บวชไม้นะต่อไป
เอามาดิ จะเป็นกูได้ไงไอ้เหี้ยกูอยู่หัวขบวนเลย
นะน่าจะเห็น
กูอยู่หัวขบวนเลย
กูโหวตใครดีวะ
อันกอลิ
กูอยู่หัวขบวน
ชิบหายแล้ว ไม่ไม่คนพี่ก็คนน้องแหละบอกเลย
โอ้โหดิ เลยต้อง
ไม่ใช่ผมนะ
ไม่ใช่กู
แล้วทำไมหัวมันของที่กูวะ
ไม้มันจะเป็นสองรอบติดเลยเหรอเป็นไปไม่ได้
ไอ้กระทุ่มไอ้กระทุ่มมาอีกแล้ว
กอลิทึมจริง
ก็เหี้ยแล้ว
สบาย
ไม่ใช่กูใครบวชกูวะเนี่ยไอสัตว์ กูอยู่หน้าสุดเลย
เฮ้ยแล้วใครวะ เมื่อกี้น่ะมันอยู่มันตรงนั้นอ่ะ แต่ที่แน่ๆไม่ใช่กู ชิบหายแล้ว
ๆคนนั้นแหละคนนั้นแหละ
อ๋อหยุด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 
quest ดีกว่าว่างจังเลย
วัด
เอา กดทำไมป๊อป
กูอาใจ
ชัวร์
กูว่าบอกไม้ไม่ก็บอกตี
มึงมึงจะทำอะไรโดยที่มันไม่มีหลักฐานอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้อันนี้คนตายพูดได้ไหมวะ
ไม่ได้ดิสัส
พูดได้ก็
พูดได้เล่นนี้ยังไงอะ
ป๊อปคนไหน
ชัวร์
เอาตีว่าใครอ่ะ
สองรอบแล้ว มึงสองรอบ
มันจะเป็นไปได้ไหมที่
ไอ้ร้าย
อัลกอริทึมจะให้ไม้เป็นสองตาติด
มันจะเป็นไปได้ไหมที่มึงเนียน
กูว่าบอกไม้ไม้บอกไม้บอกไม้บักเขียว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 
อ่าเขียวก็เขียว
สบายแล้ว ไอ้
ไปแล้วนะที่ว่า
killer นี่คือไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เหี้ยแม่ง
เขียวเขียว
ไปกูไม่อยู่แล้วยาลำเนี้ยไป
ถ้าไม่ใช่นี่โหวตปลอมเลยเนี่ย
เฮ้ย
บทปั๊บเลยบทปั๊บเลย
จะเหลือเหรอมันถูก
<laughs> โอ้ปัดพูดอ่ะโธ่
ที่นี่ปูตึง ย่อมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง